เจ๊ คือผมก็เข้าใจนะว่าเกมแปลกๆเนี่ยมันชอบอยู่กับช่องเราอะฮะ แต่อันนี้คือเกมอะไร ส่องหิน โอ้โห ไปดูกันดีกว่าฮะ จริง The Children of Clay คุณรู้ไหมผมที่ <laughs> คุณรู้ไหมผมนึกถึงอะไรฮะ ผมนึกถึงไอ้มีมเด็กที่มันเป็นภาพแบบง่า คุณนึกถึงอย่างนั้นเลยเว้ย หน้ามึงแบบตูดมากเลยอะ อ่ะ play อะไรวะเนี่ยชื่อ Artifact เหรอ Artifact ใช่ไหม ไซครูเกรน what the heck ภาษาอะไรวะเนี่ย Material Clay อายุไม่รู้ การทำงานไม่รู้เหมือนกับว่าเราจะเจอวัตถุโบราณนะฮะ อ่ะฮะ ไอเด็กหน้าตูดนี่เหรอโว้ว เด็กเค ภาพโคตรเดือด เด็กหน้าตูดนี่มันคืออะไรวะ หุ่นนี่หนูมันก็ว่าจะเป็นหน้าคนนะ ดูตรงนี้ดิเป็นคนนั่งอยู่เอ้ยคนมีหางเอ๊ะหรือคนนั่งขี้แล้วอันนี้คือขี้แต่ว่า <laughs> รูปปั้นมันอาจจะโดนดินโดนอะไรกบขึ้นมาจนมันติดต่อกันจริงๆอาจจะเป็นก้อนตรงนี้ก็ได้ฮะ หน้ามัน หน้า โอเค เฮ้ย ดูเหมือนกับว่ารูปปั้นนี้เนี่ยจะมีหางด้วยนะ หางเนี่ย โอเคมีเขาด้วย มีเขาด้วยเหรอเอ๊ะ เฮ้ยอะไรอะ ดูเหมือนกับว่าจะมีเหล็กอยู่ตรงรูปปั้นตรงนี้ มันดูไม่เหมือนกับว่าจะดึงออกมาได้เลยนะ บางทีฉันอาจจะหาได้ว่านี่มันคือเหล็กอะไร เฮ้ย หางเอ้าหางอะไรวะโอเคหางก็หาง มันมีเขาด้วยอ่ะ เขาที่ผมแบบทรงโซนิโออะไรมานี่หรอ โอเคฮะ Search for tail มันหาอะไรไม่ได้เลยฮะจากตรงนี้ Mental Object What โอเคครับคำมันค่อนข้างยากอะนะ หลักฐานทางวัตถุโบราณคดีที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ย มันมี โลหะร้อนอยู่อันนึงเหรอที่มีอายุประมาณช่วงอายุประมาณ 6,000 ถึง 5,000 BC มันเป็นเหล็กที่พบมากที่สุดในแหล่งโบราณคดีอะนะ ซึ่งมันก็จะมีเป็นเหล็กทองแดงตะกั่วดีบุกสังกะสีแล้วก็เป็น โลหะที่ผสมกันอะไรประมาณนี้เนื่องจากเหล็กเนี่ยมันมีวัสดุเป็นคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กมันถึงสามารถที่จะแยกออกจากกันได้ง่ายหมายความว่ายังไงฮะผมก็ต้องใช้สักอย่างปะสมติง ถ้ากันเป็น หน้า human ไม่เจอ อุ้ย สามารถเลื่อนได้ เอ๊ะ เลื่อนไปไหนอะ เดี๋ยวนะ มันเหมือนเลื่อนไปชนกับนี่ได้ อ๋อ ตรงนี้เนี่ยเข็มทิศเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะ ดึงดูดเข้าหากับเหล็กเหรอ What โอ้ยมาขยับมาขยับขยับ ขยับไปขยับขยับ Iron Object ขอดู iron หน่อยสิ งานเหล็กที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยมีอายุประมาณ 3,500 BC ได้นะ แล้วมันก็ทำมาจากเหล็กกบาทด้วย งานเหล็กมีอยู่2ประเภทหลักก็คือเหล็กดัด เหล็กเย็นหรือว่าเหล็กหล่อที่หล่อขึ้นมาเอา ส่วนเหล็กเย็นเนี่ยมันจะมีตำนานแล้วก็เรื่องเล่าอันยาวนานนะมาตามตำนานแล้วก็นิทานพื้นบ้านของโลกหมายความว่ายังไงวะ เฮ้ย ว้าว สามารถส่องได้ ดูเขาวะดิมันมีเขาด้วยอะ น่าฮะขอรู้ตรงเหล็กหน่อย ไม่รู้เรื่องเลย อุ้ย เหมือนจะมีอักษรรูนอยู่ด้วยแต่ฉันไม่จำไม่เห็นได้เลยว่ามัน คืออะไรที่ฉันไม่เคยเจอในหนังสือเลยนะ อักษรรูน โอ้ โอเค ขอรู้ใหม่หน่อย ชึบโอเค ขอรู้ใหม่หน่อยสิ เมื่อกี้นี้คำแรกไม่ใช่ดิตัวแรกจะเป็น L ฮะ L แล้วก็จะเป็น N L N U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  D L N U D L N U D R L N U D R U L N U D R U ผม เอาจริงนะ L N U D R U ไม่เจอ อ๋อ นะ ไม่ต้องถ่ายก็ได้ด้วยมันดูตัวนี้ก็ได้นี่ โอเค เมื่อกี้นี้ L L ถูกต้องไหมขอดู L หน่อย L ถูกฮะเอ๊ะหรือไม่ถูกวะ หรือว่าจะเป็นอ๋อ G G U ใช่ไหม ไม่ใช่วะ G N U D G N U D R เอ๊ะ R ป่าวะ มันค่อนข้างที่จะ ต่างกันนิด G N U R G เอ้ย G N U R U ให้เป็น G N อยู่ด้วยกัน G N U D R U อ๋อ มันต้องเป็น ฉันหาอะไรไม่เจอกับพวกนี้เลย แต่ฉันมั่นใจว่าฉันแปลมันถูกนะ หรือว่าบางทีเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่หายไปในตรงอักษรรูนพวกนี้หรือเปล่า เอ๊ะ มีอะไรอีกวะ อ๋อ จากขวาไปซ้าย G N U D R U เป็น U D R U U R D N G ไม่ใช่วะ G G N U D R U ก็ต้องเป็น U R D N U D โอ้ย U R D U N G U R D U N G เออดรัก what the heck เออดรักเออดรักเออดรัก อูดกอังการีโบราณเป็นสิ่งมีชีวิตปีศาจที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ จากตำนานฮังการีและก็ลัทธิเพแกนเนี่ย ฮังการียุคแรกมันจะครอบคลุมพลังชั่วร้ายแล้วก็ ครอบคลุมความชั่วร้ายของโลกเหรอ หลังจากประกาศคริสตศาสนาเนี่ย อุดงก็ถูกระบุว่าเป็นปีศาจเนาะในนิทานพื้นบ้านเนี่ยมันก็จะพูดถึงอุดงในทางประมาณว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เดินทางมาจากนอกโลกเหรอเพื่อมาที่โลก แล้วก็มีคนในหมู่บ้านที่เป็น ชาแมนของหมู่บ้านเนี่ย คอยปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะเรียนรู้วิธีจับมันอยู่ จะบอกนะว่า ว้าย อูดงอะไรวะอูดงอูดง โอ้ย อูดง เจ๋งไปเลยแฮะ เหมือนกับว่าจะมีน้ำอะไรบางอย่างไหลออกมาจากตาด้วยแหละ จากรูสินะ กูว่าต่อไปไม่น่าดีนะเพื่อนนะหุ้ย ดูเหมือนกับว่า ไอ้น้ำสีดำเนี่ยมันจะไหลออกมาจากทางรูของเหล็กด้วยแฮะ หรือว่านี่มันคือวิธีการจับอูด้งแล้วเรากำลัง จะปลดปล่อยมันมาเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้วอูด้งอูด้งออกมาแล้ว อูด้งมันออกมาแล้ว อูด้ง อุ้ย โอ้โหอูด้ง ไม่กี่เดือนก่อนเนี่ย มีข่าวการหายตัวไปของนักวรรณคดีชื่อดังฮะ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับไอ้ artifact ที่แตกเมื่อกี้ ทีมงานเนี่ย ก็ได้พบ พื้นที่ที่ห่างไกลจากเทือกเขาอูราว แล้วก็ห้องใต้ดินตรงนั้นเนี่ย มันมีรูปปั้นดินเหนียวขนาดเล็กที่มีลักษณะคล้ายกันจำนวนมากอยู่ โอ้โห และคราวนี้เนี่ยเขาก็ได้ติดต่อกับมหาวิทยาลัยทั่วโลกเพื่อที่จะร่วมกันศึกษาเกี่ยวกับมัน เดี๋ยวนะ นี่มันคือรูปปั้นที่กักขังไอ้อูด้งอยู่สินะ แล้วคือเราที่เป็นตัวเอกของเกมเนี่ย กำลังค้นคว้าเกี่ยวกับหุ่นรูปปั้นนี้อยู่ฮะ แล้วบังเอิญว่าทำมันแตกเราตายหายสาบสูญ ไม่มีคนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าทางกลับกันเนี่ยมันกลับมีใครสักคนหนึ่งไปเจอ ห้องลับอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วในนั้นเนี่ยมันมีหุ่นรูปปั้นพวกนี้วางอยู่เต็มเลยเว้ย ซึ่งในนั้นก็จะมีไอ้พวกอูด้งอยู่ แล้วเหมือนกับว่าเขาจะแจกจ่ายไปให้มหาวิทยาลัยทั่วโลกเพื่อที่จะ ช่วยกันศึกษา ซึ่งกูบอกเลยว่าไอ้อูด้ง ตายห่ากันหมดแน่นอนครับ จบแล้ว The Children of Clay Clay <coughs> มันมีฉากจบดีปะเนี่ย ไม่น่ามีเนาะ เป็นเกมสั้นๆฮะวันนี้กับ การนั่งส่องรูปปั้น เพื่อจะค้นคว้าหา คำตอบว่ามันคืออะไร และสุดท้ายเราก็ปลดปล่อยไอ้อูด้งออกมา เป็นไงกันบ้างครับ เป็นเกมแนว psychological horror เนาะไม่ได้มีjump scare อะไรที่เด่นชัด ตอนแรกนี่ก็จะมีตาโผล่ขึ้นมาข้างบนดำๆหน่อย ให้เห็นก่อนตัดแต่ไม่มี ก็คือได้ยินแค่เสียงแล้วก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการที่เราหายตัวไปฮะ ก็รู้ได้เลยว่าโดนไออูด้งมาเซ็ตหยอแล้วแน่นอน ก็สำหรับวันนี้กับเกมของ The Children of Clay ฮะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับคนที่อยากลองดูก็ Link ใต้ในคลิปเลย ไม่รู้ว่ามีฉากจบอื่นหรือเปล่า แต่มันเป็นเส้นตรงอะเนาะไม่น่ามีหรอมั้ง เจอกันครับผม บ๊ายบาย
ดูไปดูมามันก็คล้ายจริงนะเนี่ย เออ แล้วมึงยังมาเสือกชื่อ Children อีกไง เด็กไง มันคล้ายกันมากเลย